สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาปล่อยคอลเลกชันของเรานะคะ บางอย่างนะคะเราได้ลงภาพใน ไอ จี ไปแล้วนะคะ ก็แต่ว่าเรายังไม่ได้ลงใน YouTube นะคะ บางชิ้นก็ขายไปแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ แต่ว่าอาจจะมีไม่เยอะมากนะคะ เนื่องจากว่าเราหวงคอลเลกชันของเรานะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราขออนุญาตแกะมาจากแพ็กเกจเพื่อให้ดูตำหนินะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นชิ้นนี้นะคะ เป็นแครอทของอาริดี้นะคะ นี่นุ่ม slow มากๆนะคะ ตรงนี้เราแกะแพ็กเกจแล้วนะคะ แพ็กเกจก็ไม่ได้ยับอะไรมากมายนะคะ แพ็กเกจแบบดูเนี้ยบอยู่นะคะ ส่วนตำหนินะคะ มีนิดเดียวจริงๆ คือตรงนี้นะคะ ตรงแครอทตรงนี้ ตรงอื่นนะคะก็คือไม่มีนะคะ นี่จะให้ดูคือว่าไม่มีเลย นี่นุ่ม slow นะคะ ชิ้นนี้ มียังมีกลิ่นหอมอยู่นะคะ ก็สามารถทักมาขอดูตำหนิได้ที่ไลน์นะคะ อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทค่ะ ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยสิบขอบอกรายละเอียดนิดนึงนะคะ ก็ไม่สั่งเล่นนะคะ ถ้าเกิดสั่งเล่นนะคะ จะขออนุญาตประจานนะคะ จะประจานทั้งใน Facebook ไอ จี แล้วก็ใน YouTube นะคะ ขอคนพร้อมโอนจริงๆนะคะ พร้อมโอนแล้วค่อยมาสั่งนะคะ นี่นะคะ
ต่อมาเป็นกล้วยของอารีดี้นะคะ แพ็กเกจยังเนียบอยู่ นี่นะคะ แกะแพ็กเกจแล้วไม่มีตำหนินะคะ คือนุ่ม slow มากกลิ่นยังหอมอยู่นะคะ เหมือนของใหม่เลยนะคะ อันนี้ชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ พร้อมโอนแถมของให้นะคะ
ต่อมานะคะเป็นป๊อปคอร์นคิตตี้นะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ จะให้ดูนะคะว่าไม่มีตำหนิเลย ของใหม่มากๆนะคะ นี่ยังไม่ค่อยได้บีบเลย ปี สองพันสิบห้า นะคะ แรอยู่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น tag ของเขาค่ะ มีบาร์เราแปะบาร์โค้ดให้อยู่ตรงนี้นะคะ มีปักกี้ค่ะ อันนี้นะคะ นิ่มๆ นิ่มๆ ไม่ค่อย slow นะคะ slow นิดนึงนะคะ ถ้าสังเกตดีๆ อันนี้ชิ้นละสองร้อยเก้าสิบบาทค่ะ พร้อมโอนเหลือสองร้อยแปดสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นมาการองของ Cafe The End นะคะ ก็จะมีรอยเค้กอยู่ตรงนี้หนึ่งนะคะ ข้างใต้ก็จะมี มีลายเส้นนะคะ แล้วก็มีตำหนิตรงนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นรอยแตกๆนิดนึง รอยแตกตามนี้นะคะ แต่ว่าเนื้อดีนุ่ม slow มากนะคะ บีฟินมาก แล้วก็จะมีตรงนี้เพิ่มอีกนิดหน่อยนะคะ นี่ ตรงนี้ อันนี้นะคะ มีสติกเกอร์ให้ค่ะของ Cafe The End นะคะ แล้วก็ tag ก็ยังโอเคอยู่นะคะ สภาพก็ไม่ได้เลวร้ายมาก
ชิ้นละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทค่ะ พร้อมพร้อมโอนแถมของให้นะคะ
ต่อมาเป็น candy ของอาริดี้นะคะ ก็จะเป็นสีเขียวกับสีชมพูนะคะ แพ็กเกจคือแทบไม่ยับเลยนะคะ แพ็กเกจปิดไม่ค่อยได้แล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะติดสกอตเทปไปให้ค่ะ ส่วนตำหนิคือไม่มีเลยนะคะ นี่ มีลายเส้นอาริดี้อยู่ตรงนี้นะคะ เนื้อยังหอมนุ่ม slow นะคะ เนื้อนุ่ม slow เนื้อดีค่ะ นี่
นี้ชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ พร้อมโอนนะคะ เหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เหมือนของใหม่มากๆ
ต่อมานะคะ เป็นปอมปอมแฮมสเตอร์ของไอบลูมนะคะ นี่ อันนี้เป็นมือหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีตำหนินะคะ ก็คือตรงนี้นะคะ มีตำหนิ เป็นรอยแตกๆตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ ประมาณนี้ อันนี้นะคะชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ถ้าเกิดพร้อมโอนนะคะ เหลือ สี่ร้อยแปดสิบบาทค่ะ แพ็กเกจก็ไม่ยับนะคะ ไม่ค่อยยับ ยับนิดเดียวนะคะ ต่อมานะคะ เป็นครีมพับกระต่ายของอีลิกนะคะ อันนี้นะคะตำหนิก็อาจจะมีอยู่แค่ประมาณจุดสองจุดนะคะ คือหูขาดนะคะ สามารถไปติดกาวเองได้ค่ะนี่ หูนะคะยัง slow เลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ใกล้จะหลุดแล้วอีกนิดนึงจะหลุดนะคะ ก็ส่วนตรงอื่นนะคะ ที่เราดูดูมามันไม่มีตำหนิเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะแพ็กเกจนะคะ แกะแล้วแล้วก็ยับด้วยนะคะ ยับหน่อยนะคะแพ็กเกจแต่ก็ไม่ได้ยับมากนะคะ อันนี้นะคะชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะพร้อมโอนเหลือหนึ่งร้อยสิบบาทนะคะ นี่ตามนี้นะคะ ต่อมานะคะเป็นใบเมเปิลนะคะ นี่คือใหม่มาก แพ็กเกจแบบตรงนี้นะคะ คือเนียบมากนะคะ สภาพนางฟ้ามาก มีกระดิ่งกุ้งกิ้งอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็นแท็กของเขา อันนี้นะคะไส้ยังดูโอเคอยู่ เป็นแบบเหมือนของใหม่มากนะคะ อันนี้ชิ้นละแปดสิบบาทนะคะ
แถมของให้ค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นกล้วยบูมตาลิงนะคะ เห็นไหมว่าจะมีตาลิงอยู่ตรงนี้นะคะอ่อนๆ แล้วก็จะมีรอยแคกทั่วตัวนะคะ เนื่องจากว่าแรมากๆนะคะ ตัวนี้จะบอกนะคะว่าไม่ค่อยเห็นมีคนขายนะคะ คนอื่นที่เราเห็นคือขายพันบวกนะคะ หนึ่งพัน กว่าบาทเลย มีรอยแคกนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้น่าเกลียดนะคะ มีรอยแคกตามความเก่าค่ะ ตัวนี้นะคะ slow นิดๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเก่ารุ่นเก่าอาจจะบางตัวไม่ค่อย slow นะคะ มีลายเส้นบลูมค่ะอยู่ตรงนี้
นี่นะคะลายเส้นบลูม อันนี้นะคะ อันนี้นะคะราคา
ราคา
ห้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ พร้อมโอน ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะคะ อันนี้แรมากๆนะคะ เห็นร้านอื่นขายอยู่ หนึ่งพัน กว่าเลยนะคะ
ต่อมาเป็นแฮงเกอร์รุ่นเก่านะคะ นี่ก็ rare อีกเหมือนกันค่ะ ร้านอื่นขาย หนึ่งพัน กว่าบาทหมดเลยนะคะ เท่าที่เห็นนะคะ คือนี้ rare มากๆนะคะ ตอนนี้หายากมาก แพ็กเกจยับอยู่นะคะ แล้วก็มีสกอตเทปติดให้ ก็เดี๋ยวเราจะขออนุญาตแกะออกมาให้ดูตำหนินะคะ อันนี้คือยังมีกลิ่นหอมแล้วก็นุ่ม slow นะคะ ตำหนินะคะก็จะมีตรงนี้ ตำหนิอาจจะโหดนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเก่าด้วยนะคะ มัน rare ด้วย แล้วก็จะมีรอยแคกตรงผมตามนี้นะคะ รอยแคกตามนี้ ตรงหน้าก็จะมีรอยแคกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีรอยแคก นี่นะคะ เป็นรอยแคก แล้วก็ลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ แต่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น รอยแคกค่ะ ตำหนินะคะ แล้วก็ตำหนิอีกฝั่งหนึ่ง ตำหนิอาจจะโหดนิดนึงนะคะ แต่ก็ถ้าเกิดไม่แบะออกมาดูคือก็ไม่ค่อยเห็นนะคะ แล้วมันก็แรมากๆด้วยนะคะ มาดูความ slow กันค่ะ slow มากๆ slow ผ่านไปชาติหนึ่งยังไม่ขึ้น <laughs> นี่นะคะ คือกลิ่นหอมด้วย กลิ่นยังหอมอยู่นะคะ แรมาก
อันนี้นะคะชิ้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ คือแรมากๆนะคะ ร้านอื่นเห็นขายอยู่ แปดเก้าร้อย นะคะ ไม่ก็พันกว่าบาทเลยนะคะ อันนี้ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ พร้อมโอนเหลือ สี่ร้อยสี่สิบ นะคะ นี่ แพ็กเกจมีพร้อมนะคะ
โอเคค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นของจากคอลเลกชันที่เราปล่อยนะคะ ใครสนใจนะคะก็สามารถทัก ไอ ดี ไลน์ ที่ขึ้นตามหน้าจอตามนี้เลยค่ะ ทักมาเลยนะคะ สามารถทักมาเลย ทักมาสั่งซื้อได้นะคะ ขอไม่สั่งเล่นนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดจะสั่งคือขอคนพร้อมโอนจริงๆนะคะ ถ้าเกิดสั่งเล่นนะคะ ขอขออนุญาตประจานทาง YouTube ไอ จี แล้วก็ Facebook นะคะ ค่าส่งนะคะ ลทบสามสิบ อี เอ็ม เอส ห้าสิบ นะคะ ส่งของเฉพาะวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์เราจะไม่ส่งนะคะ นี่ ก็สามารถทักเข้ามาสั่งได้เลยนะคะ
โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ใต้คลิปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ใครสนใจนะคะ สั่งซื้อ ไอ ดี ไลน์นี้เลยค่ะ สั่งมาเลยนะคะ บ๊ายบาย